สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดที่ เก้า นะครับ เรื่องการสร้างแบบทดสอบ ใน ห้องเรียน ที่เราสร้างไว้แล้วนะครับ ให้เรามาที่หน้านี้นะครับเริ่มหน้านี้ แล้วก็ให้มาที่ edit mode นะครับ คลิกให้เป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ พอเป็นสีฟ้าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ปรากฏก็คือมันมีอย่างนี้นะครับ เป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เราจะสร้าง quiz เราจะสร้างที่ชื่อตัวเองนะครับ โฟลเดอร์ชื่อตัวเองเนี่ย เราสร้างโฟลเดอร์ไปแล้วเป็นเรื่อง วิชาที่เรียนไปแล้ว ต่อไปมาสร้าง quiz ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปครับ ก็จะโผล่มาที่หน้านี้นะครับ นะที่หน้านี้จะมีเยอะเลย quiz คือแบบทดสอบครับตรงนี้ ชื่อแบบทดสอบ คลิกเข้าไปแบบทดสอบ สำหรับ การทำ quiz เนี่ย การเพิ่ม quiz เนี่ย เราจะเพิ่มหลังจากที่เรา ลงเนื้อหาการเรียนแล้ว และมี question bank แล้ว มีข้อสอบแล้วพูดง่ายครับ อยู่ในธนาคารข้อสอบ ซึ่งเราทำแล้ว ขั้นตอนแรกนะครับ วันนี้นะครับ quiz จะแบ่งเป็นสอง คร่าวๆเป็นสอง part นะครับ part แรกเป็นการตั้งค่า ตั้งค่า quiz เนี่ย ต่อไปเนี่ยเป็นการตั้งค่า quiz แหละ แล้วก็ part ที่สองจะเป็นเรื่องของการเพิ่มข้อสอบลงไปใน quiz ใน part ที่หนึ่งการตั้งค่า quiz เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด ด้วยกัน ที่เนี่ยนะหัวข้อนี้ครับเยอะมากเลย แต่ว่าเราทำประมาณสักห้าหัวข้อครับ หัวข้อทั่วไปกำหนดเวลาคะแนน แล้วก็มาที่ review option แล้วก็มาที่ restrict access มีประมาณห้าหัวข้อ ไม่เกินหกหัวข้อนะครับ เอามาดูหัวข้อแรกก่อน วันนี้เราจะทำ quiz ด้วยการตั้งชื่อ quiz การตั้งชื่อ quiz แบบนี้ครับ ตรงนี้ไอตัวอักษรไอตัวเครื่องหมายตกใจสีแดงนี่คือตั้งชื่อ quiz ให้ทุกคนนะครับ ตั้งชื่อ quiz ชื่อว่า quiz quiz วิชา วิชาอะไรครับ วิชาที่อยู่ใน question bank ของเรา วิชาของตัวเอง สมมุติของผมก็วิชาพันเอก ศิรภพ อ่า เพราะมันต้องมันต้องสอดคล้องกับที่เราที่เราทำทำข้อสอบไว้ใน e ในในใน question bank ถูกครับ quiz วิชาพันเอกศิรภพชนิด quiz วิชา พันโทพันแล้วก็ตามที่เป็นชื่อของตัวเองนี่คือชื่อ quiz อันนี้เป็นแบบฝึกหัด ของ part แรกของการตั้งของของ quiz เรื่องการตั้งชื่อ quiz ครับทำแค่นี้นะครับ ส่วนอันอื่นผมจะมาเพิ่มเติมให้ทีหลังเราไปค่อยๆไปนะครับ ใครที่ทำเป็นแล้วขอให้ทำแบบนี้ไว้ก่อน ยังไม่ต้องไปถึงตรงอื่น เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ตรงกันนะครับ ผมตรวจสอบไม่ได้ว่าเข้าใจไม่เข้าใจนะครับ ถ้าทำเอง ขอทำแบบนี้ก่อนนะครับ อ่ะเสร็จแล้วลงมาที่นี่ครับ มาที่บันทึกและกลับไปยังรายวิชา มันก็จะโผล่มาตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยเมื่อกี้มันยังไม่มีตอนนี้มีแล้ว quiz วิชาพันเอกศิลปแก้วชนิด ถามว่าทำไมวิชานี้ เพราะว่าใน question bank มันมีชื่อของเราอยู่นะวิชาวิชาอะไรดูนะ ให้ดูนะครับ เนี่ยวิชาพันเอกศิลปแก้วชนิด ก็มีข้อสอบ ยี่สิบบวกห้าเป็น ยี่สิบห้า ข้อ นี่คือตัวอย่าง นี่คือตัวอย่างครับ อ่ะ ทีนี้ ทีนี้ให้ทุกท่านนะครับทำ quiz แบบนี้นะครับ แล้วตั้งชื่อวิชาก่อน เป็นแบบทดสอบแบบฝึกหัดที่ เก้าจุดหนึ่ง นะครับ คือการตั้งชื่อ quiz และเสร็จแล้วก็ถ่ายภาพแคปหน้าจอส่งมาในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะครับ